เมื่ออีแม่อยากกินกระปูนะคะ ลูกอย่างเรา ก็ต้องมา หาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาล้วงรูกระปูนะจ๊ะ โอ้ยเดินไปเอากล้องนะคะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆจ๋า กระปู หนีออกจากถุงไป3ตัว4ตัวละ เหลืออยู่2ตัว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าบุ๋มจะเอากระปูจากรูนี้ยังไงนะคะ เดี๋ยว ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ถุงมือก่อน ใน เป็นการ ล้วงเอาปูในรูนะคะ ไม่มีเสียมเนาะ เป็นวิธีการแบบโบราณนะคะ คือดินมัน ยังไม่แข็งนะคะ ดินมันยังนิ่มอยู่ เมื่อวานน้ำมันท่วมตรงนี้นะคะ น้ำมันขัง เอากระปูฉันหายไปไหน มันเลยออกจากถุงเมื่อกี้เดินไปเอากล้องมาเหลืออยู่2ตัว ล้วงมาได้ตั้งหลายตัวนะ5ตัวได้มั้งเมื่อกี้อะตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามันล้วง มันเข้าไปในรูนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรา มาล้วง ดูนะคะ ว่าจะได้ไหม ดินเป็นดินทรายนะคะ ในรูนี่ยังมีน้ำอยู่นะคะ น้ำยังไม่แห้ง น้ำยังขังอยู่ ไม่มีเสียมเราก็เอาปูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ไหม เห็นน้ำไหมคะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว1ตัว นี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ปู กระปูอยู่ในรูล้วงเอานะคะ เจอตัวเดียวอ่ะ หนีไปไหนหมดเนาะ ปูจ๋า อันนี้อีกรูหนึ่งนะคะ เนี่ยรูใหญ่ ตรงนี้อีกรูหนึ่ง เดี๋ยวเรามาล้วงรูนี้นะคะ ดูว่าเป็นรูปูนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตเขาจะมีดินที่เขาแบบ ใหม่ๆนะคะ ดินที่เขา ขุดดินนะคะ มันเป็นรอยใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นรูแล้วไม่มีร่องรอยการขุด เป็นกระปูรอยกระปูเข้าไปนะคะ ห้ามเพื่อนๆล้วงนะคะ อันนี้คือดูต้องดูเป็นด้วยนะคะ อันนี้เขามีรอยขุดนะคะ รอยดินใหม่ที่เขาแบบ ขุดลงไป เราก็สามารถล้วงลงไปได้นะคะ โอ้ยหาย ปูเอา เมื่อกี้เดินไปเอากล้องไง ปูหายไป 3-4 ตัวนะคะ ดินมันยังไม่แข็งนะคะ ดินมันยังมีน้ำอยู่ ข้างในรูมันก็จะเป็นน้ำ เอา ถุงมันรั่วไง หายไปไหนล่ะ เหลืออยู่2ตัว โอ้ อ้าไว้อะ อ้าถุงไว้อะ ปูไต่หนีหมดเลย <laughs> หาไม่เจอแล้วนะคะ กลับเข้าไปที่รูหรือเปล่า อุ้ยมีลูกน้อยด้วย กระปูตัวน้อย ข้างในรูปูจะมีน้ำนะคะ น้ำ เป็นดินทรายนะคะ จะล้วงง่าย เดินไปแป๊บเดียว กระปูไต่ออกมาจากถุง อ้าปากถุงไว้ จะโทษใคร ก็โทษตัวเอง <laughs> โอ้ยังอันนี้ลึกจัง ยังไม่ถึงอ่ะ ออกมาละ นี่ได้แล้วนะคะ นี่ อีกตัวนึงเข้าไปในรูนี้ป่ะ เดี๋ยวล้วงดูมัน หายไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูไปหาดู ตรงคันนานะ ไม่มี เดี๋ยวดูตรงนี้ โอ้ เจอแล้ว นี่นะคะ นี่ถ้าเป็นร่องรอยการขุดแบบนี้นะคะ ดินใหม่ๆแบบนี้ ล้วงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แม่ไม่สบายบอกว่าอยากกินกระปูอ่ะ ล้วงหามาให้หน่อย <laughs> นะคะ ก็จะได้กระปู เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว ถึงแล้วนะคะ ไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะ น่าจะตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก กระปูนานี่เป็นของโปรดของผู้เฒ่านะคะ ผู้อายุยาวนะคะ เขาจะชอบกินมา เขากินข้าวไม่อร่อยเนาะ เขาไม่สบาย เขาก็บอกอยากกินกระปู กระปูนาต้มยำใส่ใบมะขามอ่อนอร่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำเมนูต้มยำปูนาใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ เดี๋ยวขอล้วงก่อน <laughs> ขอล้วงกระปูก่อน แม่บอกว่า 3-4 ตัวก็พอแล้ว อิ่มแล้วนะ ซดน้ำ กินกระปู กินได้ไม่เยอะหรอกค่ะ กินได้นิดหน่อย ไม่สบาย ดินกับน้ำอ่ะ มันแน่นไง พอเราเอามือลงไป ได้แล้ว เดี๋ยวล้างนะ นี่นะคะ กระปูนา เขาจะ ช่วงนี้เขาจะออกลูกนะ มีลูก ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ใส่ถุง ได้กี่ตัวเนาะ 4 ตัวนะ ไต่ออกไป 3 ตัวเมื่อกี้ ไต่ออกจากถุง เดี๋ยวไปดูเพิ่มว่ายังมีอีกไหม ตรงที่น้ำ ล้วงง่าย นี่ วันนี้ไม่ล้วงดีกว่าตัวนี้ นี่รูใหญ่ เดี๋ยวลองล้วงรูนี้ดู ตั้งกล้องก่อน นาเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ก็สามารถกินได้ปลอดภัย ออกมาแล้วค่ะ ได้ตัวใหญ่นะคะ ตามฤดูกาลเนาะ เราก็กิน อาหารตามฤดูกาลนะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นอีกรูนึง <coughs> นี่นะคะ อันนี้ปิดรู นี่นะคะเพื่อน <coughs> นี่นะคะ มาล้วงรูนี้นะคะ อุ้ยเจอหอยตัวใหญ่ด้วย หอยเชอรี่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ ดึงหูกระต่ายดึงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สไตล์บุ๋มบุ๋มนะคะ ก็จะประมาณนี้พาชมทุ่งนะคะ หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเรานะคะ ได้มาแล้วตัวนี้ จะไปล้าง นี่นะคะ กระปูนา มีอีกรูหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวจะแหวกให้ดู นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ร่องรอยปูเขา ขุดใหม่นะคะร่องรอยปูเขาขุดใหม่ เนี่ยดินเขาจะยังใหม่ๆอยู่นะคะ ก็จะมีรูตรงนี้ เดี๋ยวจะมาล้วง ภาพมันจะสั่นนิดนึงนะคะ ถือกล้องมือหนึ่ง ตั้งกล้องดีกว่า เดี๋ยวมาดูกัน พอน้ำเริ่มแห้งเขาก็จะขุด รูอยู่ตามคันนานะคะ เพื่อเอาชีวิตรอดนะ เวลาหน้าน้ำมาเขาก็จะออกมา กัดต้นข้าว ทั้งหอยเชอรี่ทั้งกระปูนะคะ กระปูนา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะคะ ผมยังอยู่นาอยู่เลย ขุดกระปูนาแบบโบราณนะคะ ล้วงเอา นี่นะคะ เสียมสองมือ <laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้วเจอตัวเขาแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่ตัวเมียนะคะ นี่ เห็นไหม แดดสะท้อน ไปกลับบ้านกัน มันก็จะเลอะโคลนนะคะ มันก็จะเป็นน้ำโคลนโคลน ถุงก็จะเลอะโคลนนะคะ ได้อยู่ประมาณ เดี๋ยวมานับนะคะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ตัว 7 ตัว 7 ตัวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ นี่บรรยากาศ เย็นๆ บรรยากาศโอ้ยเหยียบข้าว <laughs> บุ๋มซ่อมได้เกือบเต็มแล้วนะคะ แปลงนี้ เหลืออยู่ไม่เยอะนะนิดหน่อย แปลงนี้ก็จะซ่อมเต็มแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ เย็นแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก Subscribe Like and Share กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปไหน เดี๋ยวเรา จะมา ติดตามกันเด้อทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่า กระปูอยู่ในถุงนี้ เรามาดูกระปู เห็นไหมเนาะ เพื่อนๆ กล้องก็จะ ไม่ค่อย หัดถ่ายนะคะ ยูทูบเบอร์มือใหม่หัดถ่ายนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าภาพสั่นนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้7ตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มยำกระปูกันปะ ปิดถุงก่อนนะคะ เดี๋ยวมันออก เมื่อกี้ออกหายไป3ตัว กลับบ้านจ้า ไปไป สวัสดีค่ะ สไตล์บุ๋มบุ๋ม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มนะคะ ก็วันนี้มานาเหมือนเดิมนะคะ เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านนะคะ ล้วงกระปูเสร็จแล้ว ได้อยู่7ตัวนะคะ เดี๋ยว นี่อยู่ในถุงโคลน ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน มาดู บรรยากาศตอนเย็นสดชื่นนะคะ ตะวันจะตกดินแล้วนะคะ นี่ ไป กลับบ้าน บรรยากาศตอนเย็นก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะแดดร่มลมตก ทางนี้ทิศตะวันออกนะคะ ทางนี้ทิศตะวันตก ตะวันจะตกดินฝั่งนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ต่ำลงมาเรื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน บาย ท้องทุ่งเขียวขจี สดชื่น เย็นแล้วก็ไม่ร้อนแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ